เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวนท ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย จัดงานมอบรางวัลให้กับบุคคลองค์กรนักธุรกิจผู้บริหาร ที่เป็นเพชรน้ำเอกอันทรงคุณค่าแก่สังคมไทย รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีที่น่ายกย่องให้กับคนรุ่นหลังได้นำไปปฏิบัติตาม กับรางวัลหงส์อวอร์ด ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยมีพลเอกจิตตศักดิ์เจริญสมบัตินะคะ อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว และสำหรับบุคคลองค์กรนักธุรกิจผู้บริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลหงส์อวอร์ดในสาขาวิทยุโทรทัศน์ คือบริษัทรังสิมันต์ มีเดียจำกัด ผู้ผลิตละครวิทยุรายการเล่าขานตำนานวีรชนนั่นเองค่ะ
ครับผมพงศกรจิรานะครับแล้วก็คุณน็อตฐานิชรังสิมันต์พวกพวกเราคือทีมงานรังสิมันต์นะครับในเล่าขานตำนานวีรชนครับ ละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกทั่วประเทศครับ ครับก็ดีใจนะครับสำหรับ รางวัลหงส์อวอร์ดนะครับถือเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ให้กำลังใจกับทีมงานเราที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกไปนะครับครับก็ถือว่าเป็น เป็นกำลังใจมากกว่านะครับเพราะว่า ผลงานทุกชิ้นที่ทำออกไปเนี่ยเราตั้งใจกันทำทุกคนอยู่แล้วนะครับก็พยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเป็นละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์นะครับก็ทำกันมาตั้งแต่ ปีห้าเก้าที่จริงแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยคือทำมาตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็มาเริ่มทำกันที่ปีห้าเก้านะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับก็เป็น ชื่อรายการเล่าขานตำนานวีรชนนะครับคือเป็นละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์ที่เริ่มตั้งแต่ก่อน อยุธยาก่อนสุโขทัยนะครับแล้วก็ทำไล่ลำดับมาเรื่อยๆที่ เชื่อว่ายังไม่ยังไม่เคยมีใครเคยทำขนาดเป็นหนังสือเนี่ยที่เรียงลำดับมานี่ก็ยังหายากนะครับเราทำไล่มาตั้งแต่ตรงนั้นเนี่ย จนกระทั่งมาถึงยุค สุโขทัยอยุธยานะครับมีสุพรรณภูมิด้วยมีล้านนาไล่กันมาเรื่อยๆจนจน พระเจ้าอู่ทองไล่มาตอนนี้ถึงพระองค์ที่ยี่สิบเจ็ดคือพระนารายณ์มหาราชนะครับมีนักวิชาการที่เราได้รับคำปรึกษานะครับแล้วก็เอามาพล็อตเรื่องคือคำว่าละครอิงประวัติศาสตร์เนี่ยมันคงไม่ใช่ประวัติศาสตร์แท้ๆนะครับมีหลายๆอย่างที่สอดแทรกเข้าไปนะครับก็คือมีทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องของปรัชญานะครับมีความสนุกสนานความบันเทิงแล้วก็ คือพูดง่ายๆก็คือละครนะครับมีทุกรสทุกชาตินะครับตั้งแต่ สนุกซาบซึ้งเสียใจ ตลก ตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะสี่ปีมาเนี่ยก็ที่จริงแล้วก็ถือว่า ว่าได้รับการตอบรับได้ดีนะครับเพราะว่าคือเรามีการเปิดสาย รายการเราออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีการเปิดเปิดสายให้โทรเข้ามาแล้วก็มีการเปิดไลน์ให้ตอบคำถามกับคือฟังรายการฟังละครแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรแล้วเราก็เอามาตั้งคำถามและตอบคำถามกัน ก็มีเข้ามา ถือว่าพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแฟนเพจเราคือรังสิมันต์ มีเดียก็ ก็มี ผลตอบรับเข้ามาพอสมควรนะครับเสน่ห์ของละครวิทยุอยู่ที่ จินตนาการของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน นะครับคือคือคำว่าจินตนาการเนี่ยทุกคนมีจินตนาการถ้าเห็นภาพก็ถูกสร้างจินตนาการทางภาพขึ้นมานะครับ ฟังทางเสียง เอาไป ฟังแล้วเนี่ยทุกคนมีจินตนาการของตัวเองที่จะสร้างภาพในจินตนาการของตัวเอง พระเอก ที่หล่อนางเอกที่สวยหรือใครที่หน้าตาขี้เหร่ทุกคนสร้างเองกันหมดนะครับที่ที่มีบริบทที่ ที่ถูกจำกัดเอาไว้และใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นของแต่ละคนเนี่ยที่มีความหล่อความสวยไม่เหมือนกัน ใครที่มีสเปคอะไรก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสร้างภาพตัวเองได้ นะครับแล้วก็มีจินตนาการบางทีก็คือก็คือจะไปไกลกว่าละคร นะครับกับ กับละครโทรทัศน์หรือว่าภาพยนตร์เนี่ย จินตนาการมันถูกสร้างอยู่ในภาพมันก็จะจำกัดอยู่แค่นั้นแต่ละครวิทยุมันคือเสียง จินตนาการของคนมันก็จะไป ไป ไกลเท่าที่คนสามารถจินตนาการได้ครับ
ติดตามรับฟังนะคะละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์เล่าขานตำนานวีรชนค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะออกอากาศหนึ่งร้อยกว่าสถานีทั่วประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งที่พ่วงกันด้วย ถ้าหากว่าอยากจะฟังอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะคะ ก็อันนี้เป็นรายการทางโทรทัศน์นะคะ ก็คือรายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์ทางช่อง ที จี เอ็น ไทย ที วี Global Network เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
รายการเล่าขานตำนานวีรชนนะคะออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานอกจากนี้นะคะยังสามารถชมผ่านไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook รังสิมันต์ มีเดียและยังสามารถรับชมย้อนหลังนะคะได้ทาง Channel YouTube ของรังสิมันต์ได้เลยนะคะคุณผู้ชม